พามาดูการสร้างเมืองของจีนเมื่อพันปีที่แล้วค่ะ นี่ฮาวหนาว ที่นี่คือเมืองไทโจวนะคะ เป็นหนึ่งเมืองที่ขึ้นชื่อว่าสามารถทำสงครามได้อย่างเก่งกาจเพราะลักษณะของเขาจะสร้างกำแพงเมืองตามแม่น้ำแล้วก็รอบเมืองและขึ้นไปบนภูเขา
กา
และเมืองเก่าของเขานะคะ
อีก
ยังมีตึกรามบ้านช่องแบบเก่าๆ แต่ว่าก็มีแบบใหม่แซมลงไปเป็นวัฒนธรรมและเศรษฐกิจที่กลมกลืนกันมากๆเฉลยท้ายคลิปว่าทำไมกำแพงเมืองของเขาถึงมีส่วนที่เป็นโค้งๆออกไปแบบนั้นใครรู้แล้วก็เดามาได้นะคะไทโจวเป็นแหล่งผลิตแว่นตาโลกซึ่งมีมาตามหาแว่นกันแดดสำหรับใส่กับเสื้อคลุมกันแดดผิวของเรายังมีการผลัดผิวได้ลูกกระตาของเราเนี่ยมีตาเดียวนะคะครีมเข้าไปในตาดำก็ไม่ได้ด้วยก่อนมีคนหัวเราะบอกว่าลองแว่นในเมื่อวานเบนไปเลือกกรอบแล้วก็เชฟแว่นที่อยากได้ก่อนค่ะ
เป็น และเดี๋ยวมีมา ส่วน หรือถ้าใคร เมืองไทย ผิว แต่ลูก ค่ะ วัน ตึก
แล้วก็เลือกแผ่นเลนผ่านไปหนึ่งคืนโรงงานเขาไปทำสินค้าตัวและวันนี้แหละบิมจะใช้แว่นกันแดด
ตัวอย่าง
test ทั้งวันใส่ทั้งวันว่ามันจะใส่แล้วปวดหัวไหมลายตาไหมหนักจมูกไหมก่อนไปชมเมืองก็แวะมาชมของโอท็อปเขาก่อนท่องเที่ยวใหญ่ของจีนบางที่เขาจะมีร้านโอท็อปเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าเขาให้ความสำคัญกับการพัฒนาสินค้าท้องถิ่นมากๆผลไม้ท้องถิ่นบางฤดูผลิตได้จะทำการแปรรูปแบบนี้แล้วก็ส่งทั่วประเทศจีนเลย
ที่ แบบเป็น อย่าง เขา
คือแค่ถ้าคนจีนอะกลับมากินสินค้าโอท็อปหรือใช้สินค้าโอท็อปกันเองอะมันก็ถือว่าเพียงพอแล้วเพราะว่า margin มันเยอะมากๆ
แต่ถ้าเป็นอันเล็กๆใช่ไหมเคยเจอที่ไหนไหม
อืม อ๋อ ชงชาเหรอ
ฮะ
ชงชา
ชงชาเป็นอันเล็กๆอันนี้อันใหญ่เอาไปทำอะไร
อืม เออทำทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำอะไรอ่ะกวาดบ้าน
ไม่ใช่
เอาทำอะไร
อันเนี้ย เป็น cleaning sponge replay
อ๋อฉีกัว
对。
ไม้ไผ่เป็นซี่ๆอันนี้เอาไว้ใช้ทำความสะอาดกระทะที่เราดูเชฟจีนทำอาหารในคลิปอ่ะเขาชอบใช้พวกกระทะเหล็กใช่ไหมอันนี้คือทำความสะอาดคือเลิศมากคุณกิติก็ได้นี่ยางเหมยจือมาพวกน้ำผลไม้มาดูกันว่าน้ำผลไม้โอท็อปของจีนมันจะเลิศแค่ไหนคุณกิติกินเข้าไปเฮ้ย
ฮะ แล้ว เป็น มา
พลิกดูก้นขวดว่าหมดอายุหรือยังกิติไม่ยกนิ้วขนาดนี้ดิฉันใจคอไม่ดีเลยนะคะกินเข้าไปเฮ้ยมันอาจจะไม่หมดอายุก็ได้แต่เราหมดใจกับนายแล้วล่ะน้ำอย่างเหมยไม่รอดมาลองน้ำส้มหน่อยคุณกิติเขาไม่ยกนิ้วอีกแล้วสุขร่วมสุขมีทุกข์ร่วมทุกข์สำหรับน้ำผลไม้โอท็อปก็คือไม่แย่แต่ก็ไม่ดีมากลับเข้าเรื่องกำแพงเมืองวันนี้ที่เราเห็นด้านหน้านั้นมันมีความยิ่งใหญ่อลังการมากคนโบราณเมื่อพันกว่าปีเขาได้ขุดสร้างกำแพงเมืองรอบแม่น้ำแบบเพื่อเป็นการป้องกันเมืองเอาไว้กิติระลึกชาติสมัยเคยทำยุทธหัตถีได้อธิบายไว้ว่านี่ละจ้ากำแพงเมืองเนี่ยก็ได้สร้างตามแม่น้ำไปเพื่อปกป้องเมืองข้าศึกเมื่อก่อนเนี่ยชอบล่องเรือมาตามแม่น้ำข้าศึกเข้ามาในกำแพงเมืองได้ตีแตกเราก็จะหนีขึ้นไปบนภูเขาเพราะด้านหลังของกำแพงเมืองนั้นมีภูเขาอยู่ใครเคยอ่านสามก๊กรามเกียรติ์แฟนพันธุ์แท้นี่ต้องไม่พลาดปัจจุบันตรงเส้นกลางเมืองนะเขาก็จะประกอบไปด้วยพวกร้านค้าต่างๆเหมือนเมืองเก่าให้เรามาเที่ยวแล้วก็ขอเติมพลังด้วยชาเขียวสักแก้วหนึ่งก่อนนี้อากาศดีนะทุกคนประมาณ
คุณ มี คน เพื่อ คุณ ลี่ แต่ถ้า ใคร นะคะ ว่า วัน
ยี่สิบ องศาคือดีมากตำราได้บันทึกไปว่ากำแพงที่สร้างโค้งออกไปด้านนอกนะคะเสมือนการสร้างพื้นที่ให้ศัตรูได้เข้ามาโจมตีบางทีก็จะมีการแกล้งเปิดประตูด้านข้างเพื่อให้ศัตรูเนี่ยได้เข้ามาในวงล้อมแบบนี้ทีนี้เราทำอะไรล่ะคะ
ตำ เป็น บาง
ก็ทำการย่างสดไปเลยจัดศัตรูง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก
กำ
ทางด้านขวามือของกำแพงเมืองเนี่ยจะเป็นวัดเซนเก่ามีความพิเศษมากเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยในประเทศจีนเนี่ยจะมีวัดเต๋าอยู่เป็นจำนวนมากวัดนี้เนี่ยกลับอิงความเชื่อแล้วก็ลักษณะโครงสร้างต่างๆอ่ะเป็นลักษณะเหมือนญี่ปุ่น
เมื่อนี้ แต่
ในสมัยโบราณเนี่ยญี่ปุ่นได้เข้ามาลุกรานเมืองนี้อยู่หลายครั้งนะคะ ตามบันทึกที่เขาว่าไว้ มีหลักศิลาที่บันทึกไว้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยได้บริจาคในการบูรณะแล้วก็สร้างวัดนี้ด้วยนะคะวัฒนธรรมก็จะมีความผสมผสานเข้าด้วยกันอันนี้จะเป็นเชียนโฝถาหรือว่าเจดีย์พระเจ้าพันองค์ก็ให้เดินรอบเจดีย์หนึ่งรอบนะคะ
ค่ะ อัน เขา
แล้วก็อธิษฐานขอพรให้ขอพรคุณกิติทำอะไรเหรอคะ
เขา
ถ่ายรูปต้นไม้ค่ะฉันบอกแล้วว่าสามีของดิฉันเขามีความสนใจมากเป็นพิเศษในเรื่องของก้อนหินต้นไม้สายลมน้ำต่างๆ
ดิฉัน
นี่ค่ะ จากต้นนู้นชีก็เดินไปต้นนี้ซื้อกล้องมาคือหลงดีใจไปไปมามาคือเขาซื้อมาถ่ายต้นไม้ค่ะไม่ได้ซื้อมาถ่ายเมีย
ตอน
มาเดินตลาดเมืองเก่ากันดีกว่าค่ะ ว่าคนจีนเขาทำมาค้าขายอะไรกันบ้าง อันนี้เป็นเครื่องชั่งสมัยก่อนนะคะ เผื่อว่าเราเนี่ยซื้อของในตลาดแล้วเรากลัวแม่ค้าโกงตาชั่ง ในตลาดเนี่ยเขาจะมีตาชั่งกลางไว้กลางตลาดแบบนี้เลย เพื่อให้เอามาชั่งอีกทีว่า เออ แม่ค้าไม่ได้โกงเรานะ เอามาตรวจสอบตาชั่งได้ตรงนี้เลยไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวที่ขายน้ำพริกค่ะ
ไม่
คนจีนเขาก็มีพริก แต่ว่าจะเป็นพวกพริกตำพริกดองแบบนี้นะ เวลาเขาชิมพริกเขาก็จะตักใส่ปากกันแบบนี้เลยส่วนตัวเราพิมชอบการเดินตลาดเมืองเก่าแบบนี้นะคะ
ส่วน
เพราะว่าเราจะเห็นตึกเก่าๆ อาหารท้องถิ่นต่างๆ ที่เราไม่เคยกินเราก็จะได้ลองกินอันนี้เป็นธนาคารเก่าค่ะ
อยาก
คือวัฒนธรรมการเก็บเงิน save เงินการลงทุนอะมันอยู่กับประเทศจีนมาเป็นร้อยๆปีแล้วนะทุกคน เมืองนี้เวลาหน้าร้อนก็จะร้อนจัดนะคะ ดังนั้นเขาก็จะมีพวกอาหารท้องถิ่นเป็นเฉาก๊วยด้วยแล้วสิ่งนี้คือน่าสนใจมากในเมืองของเขา
แล้ว
นั่นก็คือม้านั่งของเขา บนม้านั่งจะมีแผงโซลาร์เซลล์ ถ้าไม่มีคนนั่งด้านบนน่ะ
ค่ะ
เราสามารถเอาโทรศัพท์ไปวางเพื่อชาร์จแบตแบบ wireless ก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบเอาสายมาจุ๊บ ยู เอส บี เอาก็ได้ หรือว่าจะเป็นที่นั่งก็ได้บิมรู้สึกว่ามันเป็นการออกแบบที่มันมีคุณประโยชน์หลายอย่างอย่างหนึ่งนะคะ
ได้ อีก
ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือว่าร้านคาเฟ่อะไรก็ตามในเมืองเก่า ถ้าเขาจะติดแอร์เขาจะต้องติดพวกกล่องไม้ พวกครอบทับคอมเพรสเซอร์แอร์ที่ยื่นมาข้างนอก
นี้
หนึ่ง คือเพื่อความปลอดภัยว่าแอร์มันจะไม่หล่นใส่หัวคนที่เดินไปเดินมา สอง ก็คือเพื่อเป็นการรักษาหรือว่าคุมโทนภาพลักษณ์ผังเมืองเก่าของเขา ส่วนพนักงานดูแลความปลอดภัยหรือพนักงานทำความสะอาดต่างๆอ่ะเขาก็จะใส่ชุดแบบนี้เหมือนกันเลยทุกคน คือแบบมันน่ารักมากเดินแล้วก็รู้สึกว่าได้อยู่ในเมืองเก่าจริงๆ
เดิน
โซนนี้จะเป็นโซนสูบบุหรี่นะคะ ตรงนี้อากาศจะถ่ายเทออกไปข้างนอก คือมันเป็นการวางผังเมืองที่อากาศมันจะไหลออกไปข้างนอกตรงนี้ ดังนั้นคนที่สูบบุหรี่มันก็จะไม่เหม็นกลิ่นมาก บิมชอบผังเมืองของเมืองนี้มากเป็นพิเศษตั้งแต่ไปเที่ยวจีนหลาย ๆ ที่มาความสู้ชีวิตมันจะเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ
แต่
เมื่อคุณกิติบอกว่าอยากลองเดินขึ้นกำแพงเมือง และนี่คือวิชาสะใภ้จีน หนึ่งศูนย์หนึ่ง อยากเอาใจผู้ชาย เราต้องพาผู้ชายไปเดินค่ะ สู้ไหมสี